ส่องความคิดเห็นชาวเน็ต หลังมาร์กี้โร่เคลียร์ดราม่าไม่ใช่เบลล่า กลายเป็นดราม่าเดือดข้ามวันข้ามคืนกันเลย หลังจากที่มาร์กี้ ราศรี บาเลนซิเอก้า จิราธิวัฒน์ ตอบคำถามในรายการของใหม่ดาวิกา ที่ถามว่าเคยร่วมงานกับใครแล้วไม่ขอร่วมงานอีก มาร์กี้เผยว่า ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย ยกเว้นคนนี้คนเดียว เขาเคยพูดกับฉันว่าคอยดูว่าใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน พูดแบบไม่มีใครอยู่ เพราะนั่งคุยในห้องกันสองคน แต่ฉันอัดเสียงไว้ งานนี้ซูดปากไปตามๆกันทั้งมาร์กี้และมิว ใหม่ มิ้นท์ แต่ชาวเน็ตก็คิดเองเออเอง จู่ๆโยงกันไปถึงนางเอกชื่อดังเบลล่าราณี จนกระทั่งสาวมาร์กี้ออกมาเคลียร์ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมบอกว่าไม่ใช่เบลล่าค่ะทุกคน ไม่เคยมีเรื่องกับเบลล่าทั้งในอดีตและปัจจุบันค่ะ